โอ้โหเช้านี้สดใสฮะ ดอกไม้สีสวยฮะอันนี้คือดอกเทียน สีแดงๆอมม่วงฮะ สวยงามมากๆฮะ อันนี้ก็เป็นสีชมพู เนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้ที่ ให้ความสวยงามโดดเด่นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นใบไม่ว่าจะเป็นดอก สวยงามจริงฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าๆก็บรรยากาศสบายๆเหมือนเดิมของน้าเล็กนะ เนี่ยอยู่กับธรรมชาติ เนี่ย จิบกาแฟกับธรรมชาติ แบ่งปันความสุขนะ มา แชร์เรื่องความรู้ประสบการณ์กันบ้างนะ สบายๆกับน้าเล็กครับ ใครอยาก รับรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ของน้าเล็กนะน้าเล็กก็จะ แต่ว่า แบ่งปันวันละนิดวันละหน่อยนะ สำหรับใครที่ เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะมือใหม่อยากจะเรียนรู้หรือว่ามือเก่าอยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ มาแบ่งปันกันได้นะ ตื่นเช้าๆจิบกาแฟแล้วเดินชมดอกไม้โอ้โห จิตใจมันแสนปลอดโปร่งฮะ ดูแล้ว สบายใจฮะ เห็นไหมดอกไม้สวยๆ ไม่ว่าจะเป็นดอกเทียนนะ ดู โอ้โหมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ย ลูกดกมากๆดูสีเขียวมันตัดกับสีแดงฮะสวยเด่นเลยฮะนะ ทานตะวันเม็กซิโกก็กำลังที่จะ แทงช่อดอกกันขึ้นมาเรื่อยๆ สวยงามโดดเด่นเลย สีเหลืองก็ตัดขึ้นมาหน่อยนะหงอนไก่ก็โผล่ขึ้นมานิด นี่แหละธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเราถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ทำให้ เราได้เก็บเกี่ยวเอาสิ่งดีๆพวกเราเนี่ย สำหรับวันนี้นะเล็กก็จะพูดถึงเรื่องของ การตามหา คลิปแจ้งเกิด หรือว่าคลิปเปลี่ยนชีวิต คลิปพลิกชีวิตนะ หลายๆคนอาจจะ นึกไม่ถึงว่ามันจะมีบางคลิปที่สามารถที่ทำให้เรานี่พลิกชีวิตเป็นยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามที่มัน เยอะจริงๆแบบ เหมือนกับ เพิ่มคนภายในวันละ จาก 10-20 กลายเป็นวันละ100 200 300หรือว่าวันละพันเลยทีเดียวนะ คลิปแรกที่ ทำให้น้าเล็กนี่พลิกชีวิตก็คือ นี่แหละอังกาบหนูเนี่ย นะ น้าเล็กตั้งชื่อว่า อะไรไม้ที่มาแรงอ่ะ นะเดี๋ยวจะให้ดูนะนี่คืออังกาบหนู น้าเล็กพูดตรงๆว่าน้าเล็กก็พูดเกี่ยวกับว่า ดอกเขาสวยงามก็พูดถึงเรื่องของธรรมชาตินี่แหละเนี่ยดอกเขามีสีเหลืองสวยๆ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะ คลิปนั้นรู้สึกว่า จะมีคนดูอยู่ประมาณสัก40กว่าคนนะ ทั้งปีอ่ะทั้งปีมีคนดู40กว่าคน แต่พอกระแสของ อังกาบหนูมาแรงเรื่องของ การรักษามะเร็ง ข่าววันนั้น ตอนเย็นเนี่ย หลังจากข่าววันนั้นปรากฏว่า ยอดผู้ชมพุ่งจาก49คนนะ กลายเป็น100 200 300 พันหมื่นภายในเวลาไม่กี่วัน เนี่ย น้าเล็กก็เลยต้องขยี้นะขยี้ก็คือตื่นเช้ามาก็รีบทำคลิป ไม้ตัวที่มาแรงเลยนะที่สุดในประเทศ นั่นแหละฮะ ก็ทำให้ น้าเล็กแจ้งเกิด ก็มี ยอดคนดูสำหรับคลิปนั้น หลายแสนนะ ก็ประมาณสัก300,000นะก็ยังมีคนดูอยู่เรื่อยๆทุกวันเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น เราอย่าเพิ่งท้อฮะใครที่ เพิ่งทำคลิปเนี่ย ทำคลิปแล้วก็ ท้อว่าไม่มีคนดูมีคนดูแค่20 30 40หรือบางคนก็วันละ10คนอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปใส่ใจฮะทำแล้วมีความสุขทำไปเลย เราอยาก รู้เราอยากทำเราอยากเป็นยูทูบเบอร์เราต้องขยัน แล้วทำให้มีความสุข หลังจากนั้นก็จะมีคลิปของน้าเล็กปล่อยออกมาเรื่อยๆนะที่เริ่มดังขึ้นกับเรื่องของปลาชะโดอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวเฮ่ตัวตะกวดอะนะ นั่นแหละก็เริ่มดังขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วมาในปีนี้ถือว่าเป็นคลิปที่มาแรงที่สุดของน้าเล็กตอนนี้ ทะลุ3 ล้านวิวโอ้โห ไม่น่าเชื่อฮะ เป็นคลิปที่ ไม่ใช่คลิปดีไม่ใช่คลิปตัดต่อดี นะ แต่มันมายังไงไม่รู้นะ มันอยู่ที่การตั้งชื่อครับ การตั้งชื่อที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันตั้งชื่อแบบนี้ ได้เหรอหรือว่าเฮ้ยตั้งชื่อ ไม่แมทกับเรื่องเท่าไหร่ แต่ มันทำส่งผลให้คลิปของเราเนี่ยโอ้โห ยังพุ่งกระจายยังสร้างรายได้อยู่ทุกวันเนี่ยนะนั่นก็คือ คลิปที่ชื่อว่า ต้นผงชูรสอันตรายที่หลายคนไม่รู้ ใครตามกลับไปดูได้เลยฮะนะไม่ใช่คลิปที่ดีเด่นไม่ใช่คลิปที่ตัดดีนะ โดนตำหนิเยอะแยะเลยนะ แต่ว่าหลายคนก็ชอบ คือมันเป็นสไตล์ของเราเรื่องของการคุยการโม้อะไรไปเรื่อยเปื่อย แบ่งปันความรู้กันไปหลายคนอาจจะไม่ชอบนะ แต่ว่า มันก็เป็นคลิปที่ยังสร้างรายได้ให้น้าเล็กอยู่ทุกวันนี้นะ ยัง ทะยานไปเรื่อยๆฮะ เลย3 ล้านไปแล้วนะ นี่แหละฮะ ลองกลับไปดูนะไปศึกษาดูว่า มันดังได้ยังไง น้าเล็กก็ยังไม่รู้ยังหาคำตอบงงๆเหมือนกัน นี่แหละกระแสของสังคมฮะการทำคลิปที่เกี่ยวกับกระแสด้วย คือ ก็มาวิเคราะห์อีกนิดนึงก็คือว่า มันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของว่าช่วงคนกักตัวไม่มีอะไรทำกินก็นึกถึงผัก ที่อยู่ในรอบรั้วของเรานี่แหละ แต่บังเอิญว่า รอบรั้วของเราก็จะมีผัก ชายาหรือว่าผัก คะน้าเม็กซิโกอะไรเงี้ยนะ หรือว่าผักผงชูรสเนี่ย มันอยู่กันแทบทุกบ้านเลย ทีนี้เรารู้ว่าเฮ้ย มี คลิปบอกว่าอันตรายที่หลายคนไม่รู้ เขาก็เลยต้องไปดู นะ นั่นแหละบางทีการตั้งชื่อนี่ก็สำคัญนะ วันนี้ก็มาแบ่งปันกันนะกับเรื่องการตามหาคลิป พลิกชีวิตหรือ คลิปที่เปลี่ยนชีวิตนะ เพราะนั้น ใครที่ทำคลิปอยู่ ลอง create ดูลองหาดูนะ เดี๋ยวท่านเจอท่านจะตกใจว่าเฮ้ย เป็นยูทูบเบอร์ขึ้นมาที่มีชื่อเสียงได้อย่างไร อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ